มิสแกรนด์ไต้หวันอันนี้คือรีบวิ่งออกมาดูเลยนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขากำลังเรียกชื่อมิสแกรนด์ไทยแลนด์เอาแล้วก็มีเป็นไทยแลนด์2รอบมิสแกรนด์ไต้หวันแล้วก็มิสแกรนด์ไทยแลนด์ งงไหมล่ะ เข้าใจน้องเลยเนอะคำว่าไทยมันถูกต้อง แล้วไม่มีประเทศที่มันเป็นไทยมันมีแค่อะไรไต้หวันไทยแลนด์ แล้วก็อะไรอีกไม่มีแล้วในโลกนี้มีแค่ไทยสองไทยเหรอ ใช่ไหมในโลกนี้มีชื่อประเทศไทยสองไทยใช่ไหมทุกคนผมไม่มั่นใจ คล้ายจริง เนอะกลับกลายเป็นเอ็นดูพี่อุ้มนนท์ แล้วเนี่ยจะให้ดู <laughs> แล้วก็ มันไทยมาแล้วอ่ะเฮ้ยก็มันไทยมาแล้วจะให้ทำยังไงเสียดายไม่อันนี้ไม่ต้องเสียดายโอเคเราจะพูดว่าเสียดายที่เราได้ไม่เราต้องพูดว่าเสียดายที่เราไม่เห็นช็อตเปิดที่อุ้มแบบจะพุ่งออกมานะครับเราพูดเราโอเคแค่นั้นแต่ว่าหลังจากนี้คือแบบได้ภาพสวยนะครับผมได้เห็นถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เห็นศักยภาพและการโบยบินในสิ่งที่เราได้อยากเห็นนะครับผมก็คือช่วยกันโหวตนะครับเพราะว่าผมว่าน้องอ่ะมีสติอ่ะน้องอาจจะหลุดตรงนั้นแต่น้องก็ยังมีสติที่ ทุกคนเข้าใจไหมว่าคนคนเดียวนะครับต้องรับภาระทั้งแบบเยอะมากทั้งคนไทยทั้งประเทศทั้งแฟนคลับที่ต่างประเทศที่แบบว่ารอเชียร์น้องทุกแรงกดดันตรงนี้ครับผม มันคือแบบว่ามันคือหน้าที่อ่ะมันคือหน้าที่ที่แบบว่าเอาดีๆหน้าที่หนักกว่าชุดอีกชุดหนักไหม เอาตรงๆนะครับ เราก็ว่า หรือว่าเป็นเพราะเราเป็นแบบชอบเล่นแบบเขาเรียกว่าเครื่องออกกำลังกายแล้วคิดว่าเรา ยกปีกแล้วรู้สึกว่ามันไม่หนักสำหรับเรา <laughs> ขอบคุณสำหรับเดี๋ยว หัวใจนะครับสำหรับเราเราว่าไม่หนักแต่เข้าใจแหละว่าน้องเป็นผู้หญิงพอน้องเป็นผู้หญิงอ่ะอาจจะแบบไม่ได้ชินอะไรที่มันแบบยกหนักๆเป็นเรื่องปกติอันนี้ผมสาบานเลยว่าปีกอ่ะ ถ้าแบบว่ามาลองใส่อ่ะ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นครับผมมันไม่ได้หนักมันไม่ได้หนักใช่ถ้า เห็นพิมพ์จีบางๆอย่างนั้นนะ พิมพ์จีคือแบบว่าโฟนะจะบอกให้จากครั้งแรกปุ๊บถามว่ามันก็หนักแค่การเขาเรียกว่าครั้งแรกที่แบบว่าน้องได้ลองชุดมันคือการเกร็งกล้ามเนื้อครับผมเพราะว่ามันต้องยกค้างไว้นะครับแต่อันนี้มันไม่ได้แบบยกค้างไว้มันเป็นแค่3ครั้งเองนะพูดถึงดูจากการนำเสนอชุดเราออกแรงแค่3ครั้งเองก็คือ1 2 3ทุกคนออกแรงแค่3ครั้งเองกับการที่แบบว่ามันคือการทำเพื่อประเทศชาติเพราะฉะนั้นคำว่าชุดหนักไหมมันไม่ใช่ประเด็นครับผมมันไม่ใช่ประเด็นนะใช่ อันน้ำหนักนะครับอันน้ำหนักอันนั้นไม่สามารถที่จะ control ได้อันนั้นก็อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะเป็น feel ของน้องในตอนนั้นที่แบบว่าจะสู้กูจะสู้เพื่อไทยจะสู้เพื่อเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์กูจะสู้ก็เลยแบบว่าเพลินไปหน่อยครับ feeling ก็คือมาเต็มไปหน่อยก็เลยแบบว่าไม่ได้ keep look ของความเป็นแบบนางพญาที่ต้องแบบว่าค่อยๆค่อยๆอะไรอย่างนี้ <laughs> ทำไมมือปลอมถึงเป็นแบบนั้นมือปลอม จริงๆมือปลอมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับมันก็เป็นทรงเดิมแต่แค่ body อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่า body เพราะว่าเรายึดมือปลอมให้กับ body ไปเลยเพราะฉะนั้น เราทำชุดนะครับเราวัดสัดส่วนของ body คนแรกก็คือน้องพิมจินะครับเป็น bodysuit นี่แหละแล้วก็วัดสัดส่วนตามนั้นเลยนะครับพอเปลี่ยนคนใส่ปุ๊บใช่ไหมครับผมมันก็จะมีส่วนที่จะต้องแบบอาจจะไม่แบบว่าไม่เนียนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของไซส์ขนาดกล้ามเนื้อหรืออะไรต่างๆคือจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนและใช้การลงทุนในการทำชุดใหม่ได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับผมเราก็ต้องใช้ชุดเดิมนั่นแหละเราอาจจะมีการเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยน movement ต่างๆนะครับผมทุกชุดมันเป็นอย่างนั้นทุกเขาเรียกว่าทุกๆปีเป็นเช่นนั้นของพี่อิงฟ้าก็เป็นเช่นนั้นไม่ได้เปลี่ยนไซส์ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมอาจจะเปลี่ยนแค่ไซส์รองเท้าเพราะว่ารองเท้าค่อนข้างจะสำคัญในการที่จะต้องเดินนะครับผมใช่ นั่นแหละครับโหวตชุดประจำชาตินะครับช่วยกันโหวตนะครับนั่นแหละครับ เวียดนามก็ต้องยกให้เขา <laughs> เวียดนามนี่แบบว่า big size มากนะครับผมคือแบบว่าอลังการมากนะครับก็ ส่วนตัวใช่ไหมส่วนตัวก็ คือเราคิดว่าชุดนะครับผมมันก็คือชุดนั่นแหละในสิ่งที่เราอยากจะสื่อแค่นั้นนะครับแต่ว่า เข้าใจคำว่าพลังปะพลังของเจ้าภาพครับพลังของการเชียร์พลังของศักยภาพที่แบบว่าอยากจะให้แบบว่าประเทศของเขาเป็นแบบประเทศที่แบบว่าทุกคนต้องแบบต้องเห็นแล้วแบบต้องชื่นชมอันนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าภาพทำถึงนะครับผมทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้ชุดประจำชาติเวียดนามคือแบบยิ่งใหญ่นะครับอลังการสมกับเป็นเจ้าภาพพี่กดโหวตชุดอุ้มที่ใส่ชุดเวียดนามสีม่วงยังนะครับทุกคนเข้าไปกดโหวต ทุกช่องทางนะครับทุกชุดด้วยนะครับอยาก ดู